เปิดภาพฟิตติ้งละครสุดฟิน เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ที่จับเอาคู่จิ้นสุดฮอต เข้มหัสวีร์ และมุกดา นรินทร์รักษ์ โคจรมาคู่กันอีกครั้ง แค่ช่อง เจ็ด เอช ดี เปิดโผว่าเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล กับมุกดา นรินทร์รักษ์ จะมาคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องใหม่ เขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ แฟนๆก็กรี๊ดรอ ติดแฮชแท็กจนขึ้นเทรนด์ทวิตไปก่อนหน้านี้ทันที ล่าสุดแฟนๆก็กรี๊ดฟินกันจัดเต็มไปเลย เพราะละครที่รอคอยเดินหน้าถ่ายภาพฟิตติ้งรอการถ่ายทำเรียบร้อย งานนี้บอกเลยว่าแค่บรรยากาศวันฟิตติ้งเขยบ้านไร่อย่างหนุ่มเข้มก็ปล่อยมุกกระจายพร้อมโพสท่าหยอดมุกใส่สะใภ้ไฮโซแบบมุกดาอย่างจัดเต็ม ฉบับคนคุ้นเคยสนิทสนมกันอยู่แล้ว ทำให้บรรยากาศในวันถ่ายทำนั้น สนุกจัดเต็มพิกัดกันไปเลย โดยเข้มมุกดาเผยถึงความสนุกของละครที่เตรียมไว้ให้แฟนๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน รอติดตามชมในละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ